สวัสดีจ้า มาเฮ็ดความสะอาดกันเด้อจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเฮ็ดความสะอาด <laughs> ได้เลิกแล้ว เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ได้เลิกแล้วนะคะ โอ้ยเพื่อจะได้เลิกพี่น้องเอ้ย เรามาทำงานกันนะคะ เอฟ ซี จะพา เอฟ ซี ทำงานนะคะ ทำอันนี้ก่อนเอาไปตากแดดก่อน ก่อนจะได้ ก่อนจะได้ สวัสดีจ้า เฮ็ดอันนี้ก่อนจะได้ไปตากแดด โอ้ย รถหลังที่หลังเนาะ อ้าว ฮ่า <laughs> ชวด เฮ้ย อ้าว น้ำบ่ไหลพี่น้อง อ้าว อดเลย น้ำไม่ไหล อด โอ้ยข่อยเลยเฮ็ดหยังนี่ อ้าว ทำไมลืมไปว่าน้ำไม่ไหลเหรอ โอ้ยข่อยก็อาบน้ำบางหันข่อยก็อาบในอ่างเนาะข่อยก็ไม่ได้เปิดฝักบัว ได้ก็เลยลืมไปว่าน้ำบ่ไหล โอ้ยตาย ดูสภาพแต่งตัวสิมาเฮ็ดความสะอาดเพิ่นว่า จังได๋น้ำบ่ไหลพี่น้องบ่ได้เฮ็ดดอก โอ้ย <laughs> สมอนงง โอ้ย อุตส่าห์เตรียมพร้อมมาสั่น โอ้ยตายแล้วบ่ได้เฮ็ดแล้ว ผิดหวังอย่างแห้งเลย ผิดหวังอย่างแรงเลยนะ ไม่ได้ทำแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ไหลยายลืม น้ำไม่ไหลค่ะ เอฟ ซี ยายลืม โอ้ยข่อยก็ไหลเอามากองแบบนี้บ่ได้แล้วเอาไปใส่คืน ขอขี้ฝุ่นออกก่อน อืม ลืมได้ยังไงนี่ ดูซิว่าจะซักน้ำบ่ไหล <laughs> เปิดก๊อกน้ำมาบ่มีน้ำ ตอนยายอาบเมื่อกี้ยายไม่ได้เปิดฝักบัวใช่ไหมยายก็เลยไม่รู้ เพราะว่ายายอาบน้ำในอ่างที่ยายรองไว้อะ <laughs> ข่อยอุตส่าห์ลือสิล้างรถพวกนี้ ข่อยสิซักผมเพิ่นว่า ชวดเลยพี่น้อง อืม อุตส่าห์เตรียมพร้อมอย่างดี บ่ได้เฮ็ดซ้ำ อืม เป็นจังไดล่ะ อุตส่าห์มาเฮ็ดบ่เลยเฮ็ดเลย ไม่ได้ทำเลยพี่ซีเดี๋ยว ยายจะเอาอันนี้มาก็ได้ โอ้ยน้อง ทำความสะอาดข้างในแล้วกัน ยายเอ็ดความสะอาดข้างในเด้อค่ะนะ อยู่นี่เด้อมูเจ้า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะ เฮ็ดข้างในก่อน โอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ยายจะพา เอฟ ซี เฮ็ดงานแต่ว่า น้ำมันบ่ไหลซะแล้วคุณ ดีโชคดีนะเมื่อวานยายล้างอ่าง คิดยังไงไม่รู้เมื่อวานล้างอ่างใหม่ เปิดน้ำใหม่ใส่หมดเลยน้ำสวยมาก แต่มื้อนี้น้ำบ่ไหล เป็นความโชคดีถ้าไม่ได้ล้างอ่างไว้บอกรองน้ำไว้ยายไม่มีน้ำอาบเลย ยายไม่รู้ว่าเขาจะปิดน้ำเขาไม่ได้แจ้งบอกนี่ ต้องต้องท่อตรงไหนเสียสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอ้ยคอยเรา ลูสาลือรถอุตสาแต่งโตมากบางสีเปียก บริเฮ็ดซ้ำ <laughs> สวัสดีจ้า ยายลืม เลยบ่ได้เฮ็ดดอกเนี่ยข่อยก็เฮ็ดความสะอาดข้างในมันเอา พี่น้องเอ้ยยายเฮ็ดข้างในเอา แต่ว่าเอาไปส่องบ่ได้เด้ ส่องบ่ได้เด้เพิ่นก็สิให้ติดเหลืองติดแดงไปติ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเนาะ ข่อยอุตส่าห์สิตั้งใจเฮ็ดเวียกเพิ่นว่า อุตส่าห์ว่า ล้างอันนี้แล้วเดี๋ยวรถออกมา สิเฮ็ดความสะอาดพรุ่งนี้เขาจะมาดัดผมจะมาโกกผม ดูสิแผนพังทลายหมดเลย วางแผนไว้พังบัดพี่น้องน้ำก็บ่มีบัดนี้ ขอบคุณค่ะ เมื่อย <laughs> เมื่อยเมื่อยพี่น้อง <laughs> โอ้ยอยากหัวสาดดิ มันแน่สภาพรถข่อยนี่นะ น้ำบ่มีแล้วเนาะ โอ้ยเด้ น้ำบ่ไหลพี่น้อง เสร็จข้างในเอา เอฟ ซี กันคุยกันอยู่นี่ก่อนเด้อยายเสร็จข้างในเอาไปซองข้างในน้ำบ่ได้ มันเอาไปซองบ่ได้เด้ เอฟ ซี เอาไว้ห่างๆแน่ เพราะว่ามันซองข้างในบ่ได้ เขาไม่ให้ส่องยายเคยทำแล้วมันติด มันติด โอ้ย เป็นจังไดล่ะ เอฟ ซี น้ำบ่มีเนาะ เอฟ ซี เอ้ย ขอบคุณเด้อ
น้ำสิล้างบ่มีก็บ่มี
เป็นหยังล่ะขึ้นน้ำบ่ไหลไอ้ที่เสี่ยง
เออจักแล้วเนาะไผสิฮู้มันเขามันบ่มันมีน้ำมันก็บ่ไหลมา
ดีนะเมื่อวานข่อยล้างอ่างเปิดน้ำไว้อย่างเต็มอ่างเลย กันสั่นบ่มีน้ำอาบบ่มีน้ำใส่เด้นี่
เอ้ย
ตายแห่งแต่หนาห่อนน้ำเนาะ
มันก็บางทีก็ท่อแตกอยู่ไหนบุ
โอ้ยขย้อนแต่อัน เปิดไว้เมื่อวานโอ้ยกันสั่นตายขอรอ
บ่มีน้ำใส่ดอกมันก็เกิดต้องเรื่องแล้ว
คิดจังไดโอ้เมื่อวานเปิดน้ำล้างอ่างใหม่ระเบิดเลยเมื่อวาน เลยโชคดีไป โชคดีมากๆเลยที่ล้างอ่างเปิดน้ำใหญ่ใส่ใหม่สวยทนน้ำก็ได้เมื่อวาน น้ำใสงามงามเลยที่เมื่อวานยายยังถ่ายคลิป ห้องน้ำให้ดูเลยนะน้ำสวยมาก น้ำใสแน่วเลย มื้อนี้น้ำยุดเซยเลยวัน คอยดูนะมันพอมันปล่อยมาน้ำก็จะเหลืองอ้อยเลยมัน ปล่อยมากกันน้ำก็สีเหลืองปัดขี้มุนไปเลยบัดนี้ ท่อแตกหรือใสวุ ไม่รู้ท่อแตกอยู่ที่ไหน โอ้ย เหียบเด้ พี่น้องเลย เลยไม่ได้ทำความสะอาดเลย อุตส่าห์ว่าสิซัก ยายอุตส่าห์ว่า เดี๋ยวสิซัก งามๆไปว่าจังไหนจัง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะ น้ำบ่ไหล โอ้ยเงึดเด้พี่น้องเลย โอ้ยสีทำไมแตกเร็วจัง เอาสีแตกแล้วเหรอ ทำไมมันแตกเร็วจัง สีมันหลอกขาบเร็วแถวบันนี้ ทำไมสีมันแตกแล้วนี่ อืม ยายก็ไม่ได้ดูนะนี่ตรงนี้สีมันลอกคราบ โอ้สีลอกคราบก็มีบ่ มันแตกเขิบบ่มันห่อนหลายมันแตกเขิบบ่ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยายจะเฮ็ดเวียกแล้วบ่ได้เฮ็ดดอกฝันสลาย ขอบคุณหลายๆเด้อ บ่ได้ซักแล้ว ไม่ได้ทำแล้วนะคะ เอฟ ซี นะ ที่นี่ก็สิ โอ้เสียดหนังแล้วก็ที่นี่ ถอยรถออกมาหน่อยจะกวาดร้านเสริมสวยถ้างั้นน่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้าจะมาแต่เช้าเนาะ วันนี้เขาจะมาแต่ยายไม่บอกว่าไม่ต้องมาวันนี้ยายไม่อยู่ ยายจะไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยายเลยบอกว่าบ่ต้องมาเด้อมื้อนี้คอยบ่รับเฮ็ดลูกค้า จะไปดูหมอลำเขาบอกเอาเฮ็ดตอนนี้ไม่ได้บอกบอเขาบ้านไหนซื้อของ บอกเขาเลยว่าเรายังไม่ได้เตรียมของยังไม่ได้เตรียมอะไรบอกว่าไม่ต้องมาเขาจะไปเบิ่งหมอลำ ลูกค้า จะมาโกกผมก็มาเฮ็ดสีผมยายบอกว่าอย่าเพิ่งมาให้ข่อยไปเบิ่งหมอลำก่อน มื้ออื่นเช้าจะค่อยมาเด้อ เมื่อคืนเขาก็มาแต่ว่ายายไม่ทำเพราะ เพราะว่ามันไม่มีของเมื่อคืนเขามาตอนสองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่งสิมาเฮ็ดสีผมสิมาดัดผมสองทุ่มครึ่งเคยมีบ่ โอ้ยถึงมีของได้ยายก็ไม่ทำหรอกดึกขนาดนั้นแล้วนะ หัวละหมื่นก็บ่เฮ็ดดอก ดึกขนาดนั้นหรอก ผู้ใดสิมาเฮ็ดให้เพิ่นดึกดึกดื่นดื่นเขาสินอนเพิ่นแห้ง ขอบคุณหลายๆเด้อ ยายขอลงไลน์คนเด้อตลก อืมพี่น้องเลยขอบคุณหลายๆเด้อคุณเอ สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลฟ์ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ บ๊ายบายบ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้า คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ